เปิดหลักเกณฑ์ช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท แนะขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เตรียมพร้อมกรณีรับเงินเยียวยา ฟังรายละเอียดในคลิป จากกรณีที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีการพิจารณาสี่มาตรการอุ้มราคาข้าว รักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ช่วยเหลือเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง มาตรการชะลอการขายเพื่อเก็บในยุ้งฉาง หนึ่งถึงห้า เดือน จำนวน สาม ล้านตัน ด้วยเกษตรกรจะได้รับค่าช่วยฝากเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน และกลุ่มสหกรณ์จะได้รับค่าฝากเก็บ หนึ่งพัน บาทต่อตัน และเกษตรกรจะได้ ห้าร้อย บาทต่อตัน สอง มาตรการเก็บสต็อกข้าวเปลือกข้าวสาร สองถึงหก เดือน จำนวน สิบ ล้านตัน ด้วยโรงสี ข้าวถุง และผู้ส่งออก รัฐบาลจ่ายชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสี่ สาม มาตรการสินเชื่อรวบรวมข้าวเปลือก เป้าหมาย หนึ่ง ล้านตัน โดยช่วยดอกเบี้ย สิบห้า เดือน ในอัตรา สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ สหกรณ์เสียดอก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ มาตรการช่วยลดต้นทุน โดยช่วยเหลือเกษตรกร หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ตั้งเป้าจ่ายเงิน หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดหลักการดังนี้ เกษตรกรเป้าหมาย สี่จุดหก ล้านครัวเรือน เยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด รอบที่หนึ่ง กับกรมส่งเสริมการเกษตร แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ที่ประชุมยังไม่ได้มีมติอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาท แก่เกษตรกรชาวนา โดยให้แต่ละหน่วยงานนำมาตรการต่างๆ กลับไปพิจารณาเพื่อเข้าที่ประชุมอีกครั้ง รวมถึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูเรื่องการลดต้นทุนการปลูกข้าวของชาวนา เพื่อวางมาตรการระยะยาวเพื่อแก้ปัญหาต่อไป ทั้งนี้แม้จะยังไม่มีการอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่รัฐบาลแนะนำให้เกษตรกรขึ้นทะเบียน และปรับปรุงข้อมูลทะเบียนการเกษตรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อรัฐบาลใช้เป็นฐานข้อมูลในการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ โดยเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียน สามารถเลือกวิธีลงทะเบียนได้ดังนี้ ยื่นแบบทบก ศูนย์หนึ่ง พร้อมด้วยบัตรประชาชนตัวจริง และสำเนาหลักฐาน ถือครองที่ดินณสำนักงานเกษตรอำเภอ ที่ตั้งแปลงปลูกหรือจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรกรอำเภอนั้นๆ สอง ติดต่อผู้นำชุมชนหรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน สาม ลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ ที่เว็บไซต์ อีฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อผ่านการตรวจสอบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งใช้เวลาประมาณ ห้า วันทำการแล้ว เกษตรกรจะสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกร และติดตามผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านระบบได้ สำหรับเกษตรกรรายเดิมที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว และใช้แปลงเดิมสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ทำได้ด้วยตนเอง หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Farmbook ทั้งระบบ Android และ iOS สอง กดเลือกเมนูแจ้งปลูก สาม เลือกแปลงปลูกที่ต้องการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร สี่ เลือกพืชที่ต้องการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ห้า กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน หก กดบันทึก สำหรับการตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือนเฉพาะที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร กับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้น ซึ่งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีหลายหน่วยงานรับผิดชอบ ขึ้นอยู่กับบทบาทและภารกิจของแต่ละหน่วยงาน ทะเบียนเกษตรกรคือข้อมูลของครัวเรือนผู้ประกอบการเกษตรที่แสดงถึงสถานภาพและการประกอบอาชีพการเกษตรของครัวเรือน วัตถุประสงค์ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพื่อจัดทำข้อมูลการเกษตรให้ถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริง และเป็นข้อมูลเอกภาพให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ในการนำไปวางแผนพัฒนาการเกษตร กำหนดนโยบาย การจัดการด้านการผลิต การตลาด การส่งเสริมและสนับสนุนให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงเป้าหมาย โดยผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้จะได้รับความสะดวกในการใช้สิทธิ์ขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือรับบริการต่างๆจากทางภาครัฐ